เอาข่าวดีสำหรับใครที่กำลังหางานและอยากไปทำงานที่ซาอุดิอาระเบียนะคะ ตอนนี้มีตำแหน่งงานเพิ่มเติมแล้วค่ะ คุณสุชาติชมกลิ่นนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะ เปิดเผยความคืบหน้าในการขับเคลื่อน นโยบายในการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานที่ซาอุดิอาระเบียนะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะเขาได้มีความประสงค์ที่จะต้องการแรงงานไทยไปทำงานเพิ่มเติมค่ะ ส่วนใหญ่เป็นสาขาพยาบาลวิชาชีพ พี่เลี้ยงพยาบาลและผู้ช่วยพยาบาลสาขาละ100 อัตรา รวม 300 อัตราเลยนะคะ และก็ยังมีสาขาช่างอีก 9 อัตราค่ะ ช่างเชื่อม 3 อัตรา ช่างควบคุมเครื่องกลึง 3 อัตรา ช่างไฟฟ้าอุตสาหกรรม 3 อัตรา โดยตำแหน่งนี้นะคะ เงินเดือนอยู่ที่ประมาณ 27,500 ถึง 37,500 บาทค่ะ ขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนะคะ แล้วพอไปทำงานที่นั่นปุ๊บนายจ้างก็จะมีสวัสดิการอื่นๆ ค่าอาหารที่พักรถรับส่ง ค่าตั๋วเดินทางไปกลับรายปี ฟรีประกันสุขภาพประกันบาดเจ็บจากการทำงานวันหยุดวันพักผ่อนประจำปีสวัสดิการอื่นๆอีกมากมาย ใครสนใจโทรไปได้เลยค่ะ สายด่วนกระทรวงแรงงาน 1506 กด 2 นะคะ หรือจะเข้าไปที่ www.doe.go.th ก็ได้ค่ะ